วันนี้แก่งรู้สึกอยากกินข้าวมันไก่มาก ก็เลยเอารูปข้าวมันไก่ให้ครอบครัวสามีดู พร้อมอธิบายเสร็จสรรพเลยว่าองค์ประกอบแล้วก็รสชาติมันเป็นประมาณไหน ทุกคนบอกว่ามันน่าสนใจนะ แต่ติดที่ตรงหนังไก่มันให้ความรู้สึกเหมือนไก่ดิบอะแก่งก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำแบบไก่ทอดให้แทน ทุกคนจะได้ enjoy กับมันได้ด้วย ก็เริ่มจากหมักไก่ก่อนเลย ใส่สามเกลอ ผงนัว ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสหอย ซีอิ๊วขาว คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ จากนั้นแก่งก็ไปล้างข้าว และก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เอาหนังไก่ไปเจียวให้น้ำมันออกมาเยอะๆ จากนั้นก็ใส่กระเทียมกับขิง ผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้กลิ่นคือหอมมากๆ และก็ใส่ข้าว ปรุงรสด้วยซอสหอย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำตาล ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เอาใส่หม้อหุงข้าว แล้วก็ใส่น้ำประมาณเท่าข้อนิ้วก้อยนะคะ เพื่อความรวดเร็วแก่งก็จะใส่ไก่ในนี้เลย ไม่อยากแยกต้มหลายหม้อ เดี๋ยวแม่สามีจะได้ล้างจานเยอะ ระหว่างนี้ก็ทำน้ำจิ้มไปด้วย ใส่กระเทียม ขิง ซีอิ๊วหวาน ซอสเต้าเจี้ยว ผงปรุงรส แล้วก็มะนาว ปั่นให้เข้ากัน แก่งจะแยกพริกไว้ใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าแม่สามีกินเผ็ดไม่ได้เลย ต่อไปก็เอากระดูกไก่ไปทำน้ำซุป แก่งจะผัดกระดูกไก่กับกระเทียมแล้วก็น้ำมันก่อนสักพัก แล้วค่อยเติมน้ำลงไป จากนั้นก็ใส่หัวไชเท้ากับเกลือ ต้มไปสักพัก ระหว่างนี้ก็คอยช้อนฟองออกด้วย พอหัวไชเท้าสุกก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็พริกไทย เพราะไม่มีฟักเขียวแก่งก็เลยจะใช้ผักกาดแทนตามด้วยต้นหอมค่ะ จากนั้นก็เตรียมทอดไก่ ตั้งหม้อใส่น้ำมัน แล้วก็เอาไก่ที่หมักไว้มาคลุกแป้งนิดหน่อย เสร็จแล้วเอาลงทอดได้เลยค่ะ แก่งใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ทอดประมาณด้านละ 2 นาที พอใกล้สุกก็ใช้ไฟแรงทอดได้น้ำมันอีกประมาณ 2 นาทีค่ะ ตอนนี้ข้าวก็หุงสุกพอดีนะคะ เปิดออกมาก็คือว้าวเลย ไก่เนี่ยดูนุ่มเด้งมากๆ สุดท้ายก็เอาทุกอย่างมาจัดลงจาน แม่สามีชอบแซวว่าแก่งชอบจัดจานสวยๆ แก่งก็เลยบอกแม่ไปว่ามันเป็นปกติมากที่ไทยเนี่ยเขาเสิร์ฟกันแบบนี้ ข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดวันนี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้วค่ะ เป็นยังไงคะทุกคนน่ากินไหม ด้วยความที่อยากกินมากแก่งก็เลยจัดจานใหญ่มาเลย พอตักเข้าปากเท่านั้นแหละรู้สึกว่าแฮปปี้มาก รสชาติเหมือนกินที่ไทยเลย ทุกคนในครอบครัวก็ชอบมากๆเหมือนกันค่ะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นคลิปนี้ตอนไหนเวลาไหน แต่ก็ขอให้มีมื้ออาหารที่อร่อยแล้วก็วันที่ดีนะคะ Have a great day ค่ะ
Good.